การเติมน้ำหอมในสบู่กลีเซอรีนควรเติมเท่าไหร่ดีสบู่จึงจะหอมติดตัว ควรเติมประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า กรัมนะคะ ต่อเบส หนึ่งกิโล ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับสูตรเบสด้วยนะคะ ถ้าเบสที่คุณซื้อมาตามท้องตลาดทั่วไปเนี่ย ถ้าเราใส่มากเกินไปสบู่อาจจะนิ่มได้ แต่ถ้าเป็นสูตรเบสครูดานิใส่ได้เลยค่ะ สามสิบถึงสี่สิบห้า กรัม สบู่ก็ไม่ ไม่นิ่ม การทำสบู่ให้ขายดีเนี่ย สบู่จะต้องหอมติดจมูกคนซื้อนะคะ คุณจึงจะสามารถขายสบู่ได้ขายดิบขายดีเลยค่ะ การที่เราใส่น้ำหอมประมาณ สามสิบ กรัมถึง สี่สิบห้า กรัมตามที่ครูดานิบอกเนี่ย ถ้าเผื่อว่าคุณใช้เบสตามท้องตลาด การที่ใส่เยอะแบบนี้ มันจะทำให้สบู่ของคุณนิ่มได้ มันเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ เพราะเราไม่รู้ว่าเบสที่เราซื้อมาตามท้องตลาดเนี่ยเขาใช้สูตรไหนในการทำ เขาใส่อะไรไปบ้าง นอกจากคุณจะใส่น้ำหอมอีก คุณยังต้องใส่สารเพิ่มฟองไปอีก สบู่ที่คุณได้มันก็นิ่มเข้าไปอีก แต่ถ้าคุณใช้เบสสูตรครูดานิที่ครูดานิสอนในคอร์สบุฟเฟ่เครื่องสำอาง เบสสูตรเนี้ยสามารถใส่น้ำหอมได้ถึง สี่สิบห้า กรัม นอกจากนอกจากใส่น้ำหอมได้แล้ว คุณยังสามารถใส่สารสกัดได้เยอะ ใส่สมุนไพรได้เยอะนะคะ สบู่ก็ไม่นิ่ม ก้อนแข็งแล้วก็ใช้ดี แล้วก็ใช้แล้วผิวนุ่มด้วยนะคะ ดังนั้นถ้าวันนี้คุณอยากจะทำสบู่ที่มันหอมติดตัว คนใช้เลยเนี่ย คุณจะต้องเลือกเบส ที่สามารถใส่น้ำหอมได้เยอะ ใส่สารสกัดได้เยอะ ซึ่งเบสที่ครูดานิสอนในคอร์สบุฟเฟ่เครื่องสำอางเนี่ย เป็นเบสสูตรเบส เป็นสูตรเบสที่ครูดานิคิดขึ้นมา เพราะอะไร เพราะเมื่อก่อนเนี่ยครูดานิเริ่มต้นทำสบู่ ครูดานิก็เจอปัญหาแบบนี้ ครูดานิไปซื้อเบสตามท้องตลาดเนี่ย เจอปัญหาทำสบู่มาแล้วก้อนนิ่ม ใส่น้ำหอมได้น้อยใช้แล้วทำไมมันไม่หอมติดตัว อย่างนี้ฉันจะขายได้เหรอ นี่คือปัญหาที่ครูดานิเจอ ดังนั้นถ้าคุณอยากจะทำสบู่ให้ เวลาคนใช้แล้วมันหอมติดตัวเนี่ย ก้อนมันหอมมากเนี่ย คุณจะต้องเลือกสูตรเบส เลือกเบสที่สามารถใส่น้ำหอมได้เยอะ ใส่สารสกัดได้เยอะ วิธีการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดก็คือคุณจะต้องทำเบสด้วยสูตร ที่คุณคิดขึ้นมาเอง หรือว่าทำเบสสูตรที่ครูดานิสอนเนี่ยไม่ต้องไปคิดเอง ไม่ต้องไปทดลองใหม่ เพราะครูดานิเนี่ยทำเบสเสียมา ยี่สิบ หม้อฝ่าจะได้สูตรนี้มาสอนคุณในคอร์สบุฟเฟ่เครื่องสำอาง ดังนั้นครูดานิมั่นใจแน่นอนว่าสูตรที่ครูดานิสอนในคอร์สเนี่ยมันเป็นสูตรเบสที่คุณสามารถใส่น้ำหอมได้เยอะ ใส่สารสกัดได้เยอะแน่นอน เพราะครูดานิเนี่ยทำเอาสูตรนี้ไปทำสบู่ขายเนี่ยเยอะแยะมากมายนะคะ ลองดูนะคะ สูตรเบสมันสำคัญกับการทำสบู่ของคุณจริงๆค่ะ ถ้าคุณอยากจะขายสบู่ดิบขายดีขายดิบขายดี